สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูเริ่มถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ อธิบายนักเรียนฟังอันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะคำชี้แจงก็จะบอกว่าอ่านประโยคต่อไปนี้ อ่านประโยคต่อไปนี้แล้วเติมคำที่เป็นแม่กฎเติมคำในช่องว่างนะคะคุณครูก็จะให้ในช่องสี่เหลี่ยมมาทั้งหมด10คำนักเรียนก็เอา10คำเนี่ยลงมาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องยกตัวอย่างอย่างเช่น1จุดจุด เป็น สัตว์ที่อยู่ในทะเลทรายนั่นเองนะคะก็คืออูฐ2แสงแสงจุดจุดมีประโยชน์ยังไงแสงแดดมีประโยชน์ยังไงเฉลยไปแล้วนะคะ2ข้อส่วนที่ คำที่3 4 5ถึง10นักเรียนลองทำเองดูนะคะ ไม่ยากไม่ยากนะ ต่อไป แบบฝึกหัดที่4เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำแท้ที่มีความหมาย ตรงข้ามกันนั่นเองนะคะคำหมายที่ตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นอะไรที่มันตรงข้ามกันก็มีคำว่าขาวตรงขรุขระมีคำว่ากว้าง คว่ำกลมคราด ปอบ และก็กลมเกลียวอย่างตัวหนึ่งคำว่าเฉ เฉ เฉแล้วแสดงว่าต้องมีอะไรคำว่าตรงครุ เรียบ ตรงข้ามกับคำว่าครุขระนะคำอื่นง่ายๆลองทำดูนะไม่ยากนะคะนักเรียน ต่อไป คณิตศาสตร์บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยให้นักเรียน ให้เงินทอนมาแล้วนักเรียนทำยังไงดีให้เงินทอนมา ซื้อของแล้วได้รับเงินทอนเท่าไหร่ก็คือให้เงินมาแบงค์20มา3แบงค์3แบงค์ก็คือเป็น60บาทก็ใส่60บาทซื้อร่มไป54บาทลบกันเหลือ6ในตัวอย่างนี้บอกนะคะแต่ทีนี้ข้อที่1ที่นักเรียนจะต้องลองทำดูก็คือให้เงินมาแบงค์20แบงค์20 2ใบ2ใบก็คือมี40บาท40บาทเนี่ยไปซื้อรองเท้าแล้ว26บาทก็คือตั้ง40ลบด้วย26เหลือเท่าไหร่คะเหลือเท่าไหร่ก็นำมาใส่ตรงนี้และอย่าลืมมาใส่ตรงช่องว่างนี้ด้วยนะคะ มีทั้งหมด2หน้านะลองทำดูนะคะไม่ยากไม่ยากเนาะต่อมาเป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็บอกว่าการกำเนิดของแสงการกำเนิดของแสงเนี่ยคือคำสั่งให้นักเรียนเขียนวิธี ของการดูแลรักษาในตาแล้วก็โดยเขียนลงในแผนผังความคิดนักเรียนก็ดูซิว่าดวงตาของเราเนี่ยดวงตาของเราเนี่ย หรือจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตได้ยังไงเพราะอะไรคะเราจะต้องป้องกันยังไงก็คือ1อย่างแรกเงยหน้ามองแสงอาทิตย์ตาเปล่าๆได้เปล่า ดูสิไม่ทำไมไม่เงยหน้ามองดูแสงอาทิตย์ นะหรือเปล่า เป็นไกด์ไลน์นะคะ ลองดูทำสองอย่างดูนะคะ ต่อไปสังคม วิชาสังคม คุณครูให้แผนที่มาแล้วก็มีช่องว่างเห็นไหมในช่องว่างเนี้ยก็คือให้นักเรียนเติมภาคว่าในแต่ละ ที่คุณครูขีดไว้เนี่ย มีภาคอะไรบ้างในประเทศไทย ก็จะมีภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เขาเรียกกันว่า ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก นี่เราอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้คือภาคกลาง และสุดท้ายคือภาคใต้อ๋ออย่าลืมนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยโดย แต่ละภาคสีต้องไม่ซ้ำกันนะนักเรียนสู้ๆนะคะ ต่อมาวิชาประวัติศาสตร์เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น นักเรียนจะเห็นว่าอุ้ยอะไรเนี่ยคือ ต้มยำกุ้ง ให้นักเรียนนำเครื่องเทศเนี่ยเครื่องสมุนไพรต่างๆเนี่ยลงมาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องว่า มันมีอะไรบ้างมีตะไคร้ใบมะกรูดมีมะนาวมีหอมมีพริกต่างๆเอามาใส่นั่นคือสมุนไพรของภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษเขาให้คำศัพท์มาแล้วก็ให้รูปภาพมานักเรียนก็นำทำไมคะนำคำศัพท์เนี่ยมาใส่ลงในช่องว่างตามรูปภาพให้ถูกต้องอย่างเช่นคำว่า sweater sweater that ก็คือ sweater คือทำไมคะเสื้อผ้าที่มีขนนั่นเองขน หนาวๆกับ อเดมก็คือชุดที่มันทำไมติดกันส่วนที่เหลือนักเรียนลองทำเองนะคะ ต่อไปอันนี้เหมือนกัน ก็คือให้นักเรียนดูซิว่าในเนี้ยในภาพเนี้ยคุณครูเขาให้ตัวอักษรมาแล้วก็ให้นักเรียนลองทำไมลองเอาคำศัพท์มาใส่ ประตู หน้าต่างโต๊ะนักเรียน ไม้ฝาดต่างๆพวกนี้คืออะไร ประตูก็คือ door window นะคะก็ลองเอามาใส่ดูนะส่วนนับเลข20 21 22จนกระทั่งถึงเลข40ก็ให้ทำไมให้นักเรียนเอานำภาษาอังกฤษมาใส่อย่างเช่นคำว่า20ก็คือ 30ส่วนคำว่า21ก็คือ 31 32 33ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงคำว่า 14 13นะลองดูนะคะสู้ๆนะคะนักเรียน แล้วเจอกันวันอาทิตย์ค่ะ